พรวิเชียรสวนสนมนต์สวัสดิ์
ที่ว่าแต่งเพลงกับแต่งเพลงให้ไผแหน่ครับ
ดอกฟ้าเพชรภูพานน้ำอ้อยพรวิเชียรนักร้องดังๆนะครับ
แล้วก็ไผ ครับที่แต่งแต่งให้นะครับ
ครับแต่นักร้องบ่ดังกันหลายเติบอยู่ครับ
อ่า โอเคครับ
ครับผม ยังเจ็บอยู่ครับ ผมได้ครับ มอเตอร์ไซค์หรือปกติเลยมอเตอร์ไซค์
นั่นมีมีแต่แค่ที่โพสต์อะหมอหรือว่ามี
แม่นครับ
โอ้
มันถ่ายไว้บ่หลาย
ส่วนหัวส่วนหยังบ่เป็นหยังเนาะ
บอกครับลงลงเอิกเอิกลง
อืม
แอดแอดเลยนะแบบ อันห้องหาไปก็เพื่อรถคันนั้นคันหลังสิมากับคนหูจักได้ก็เข้าเจ้าก็เลยซอยไว้
ขอเอาไปส่งโรงพยาบาล
ก็ก็ต้องต้องขอขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณขอบคุณที่อย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับครับขอบคุณอันผู้เพิ่นมาซอยผมเนาะก็
ครับ
หลายคนอยู่ มาซอย
โอเค
หลายหม่องอยู่ครับ
ไอ
อาจารย์เป็น
อายุเท่า
จังหวัดมุกดาหาร พรวิเชียรสวนสนมนต์สวัสดิ์
ที่ว่าแต่งเพลงกับแต่งเพลงให้ไผแหน่ครับ
ดอกฟ้าเพชรภูพานน้ำอ้อยพรวิเชียรนักร้องดังๆนะครับ
แล้วก็ไผ ครับที่แต่งแต่งให้นะครับ
ครับแต่นักร้องบ่ดังกันหลายเติบอยู่ครับ
อ่า โอเคครับ
ครับผม หนึ่งสองเจ็ด เดียวหลายหมอกอยู่ เห็นหลายหมอก การทำผู้เลยล่ะขยับตัวลำบากแม้กระทั่งขึ้นรถก็ยาก